โอเคนะครับทุกคนก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ EP นี้เราจะมาทำการ React กับเจ้า Yamaha YZF R7 หรือว่า R7 นั่นเองนะครับ จริงๆแล้วรุ่นนี้เปิดตัวมาประมาณน่าจะปีหนึ่งแล้วนะครับ แต่วันนี้เราจะมาทำการ React รูปร่างหน้าตารูปทรงลักษณะของเจ้าตัวนี้กันนะครับ แม้น้องเล็กอย่าง R15 จะเปิดตัวออกมาก่อนนะครับทำให้รุ่นพี่ไปหน้าคล้ายเหมือนตัว R15 นะผมว่าถ้าคนไม่เล่นรถก็มองผ่านๆก็จะคิดว่า R15 เพราะว่า R15 มันเป็นรุ่นที่แบบยอดฮิตนะครับทุกคน ในโฆษณาตัวนี้ผมคิดว่าที่มีผู้หญิงขับผมคิดว่ามันน่าจะแบบขับง่ายขับสบายขับได้ผู้หญิงก็ขับได้อะไรประมาณนี้นะทุกคน ถ้านั่งการขับขี่นะครับทุกคนผมว่ามันก็ออกแนว racing เลยแหละแต่ก็ไม่แบบสปอร์ตจ๋าเหมือน R6 นะ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์2สูบขนาดคลาส700 ซีซีนะทุกคน ซึ่งต้องบอกว่าสี Yamaha มันก็ต้องสีน้ำเงินนี่แหละนะ สวยสวยเท่นะผมว่าท่อแบบสั้นออกล่างด้วย แล้วยิ่งแบบ2สูบ มันยิ่งแบบทำให้ torque แบบจัดๆเลยนะทุกคนตัวนี้น่าเล่นน่าเล่น ถ้าสังเกตขนาดตัวรถดีๆนะทุกคนผมว่ามันเพรียวบางมากเลย ด้วยเครื่องยนต์มันเป็น2สูบเนาะความกว้างของการวางเครื่องมันก็จะไม่เหมือน4สูบมันก็สามารถทำให้ตัวรถทำให้เพรียวบางแล้วก็น้ำหนักเบาด้วยนะทุกคนอันนี้ส่วนตัวผมนะครับทุกคนก็เล็งๆรุ่นนี้อยู่นะถ้าถูกรางวัลที่1นะครับ <laughs> เรามาดูในเรื่องของไฟท้ายรถกันดีกว่านะครับทุกคน ท้ายผมว่ามันไม่เหมือน R6 แล้วมันก็ไม่เหมือน R1 นะผมว่าไม่เหมือน R15 เลยเขาเรียกว่าอะไรเปท้ายไหมหรือว่าเฟดดิ้งท้ายนั่นแหละทุกคนที่ช่องลมแบบอย่างเงี้ยผมว่ามันก็สวยไปในสไตล์ของ R7 เลยแหละตระกูล R Series ของท้ายนี้เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงกันบ้างครับกับเจ้า Yamaha YZF R7 หรือ R7 ตัวนี้นะทุกคน ผมว่ามันก็เป็นรถอีกรุ่นหนึ่งที่แบบอยู่ในเจนที่แบบน่าเล่นนะ2สูบค่า service ก็ไม่แพงเพื่อนๆคิดง่ายๆครับระหว่าง4สูบกับ2สูบคลาส700 ซีซี 4สูบต้องเปลี่ยนน้ำมันเครื่องทีหนึ่งประมาณ 3-4 ขวดนะครับแต่ถ้า2สูบก็ประมาณ 2-3 ขวดประมาณนี้นะทุกคนค่า service มันก็ต่างกันพอสมควรอยู่นะก็เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์กันมาใต้ล่างคลิปนี้นะครับทุกคน